V extra presented by coke.
ต้องซ่าต้องกล้าต้องโคก
เป็นการแข่งขันที่เข้มข้นมาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้ชมไปผ่าน The Voice Marathon Presented by Coke ในรอบ Battle ครับ และไม่พลาดครับ V Extra ก็เลยมีชุดใหญ่มาฝากเช่นเคยครับ
เรื่องราวพิเศษชุดแรกนะครับ นั่นคือการ battle ของแอนนี่กับเอนะครับที่ทำให้โค้ชก้องได้หน้าได้ตาไปแบบเต็มๆครับ เพราะทำให้ทั้งโค้ชผู้ช่วยโค้ชผู้ชมต่างตะลึงอึ้งทึ่งกันไปตามๆกันนะครับ โค้ชก้องกล้าที่จะจัดโชว์แบบนี้บนเวทีนี้ไปชมกันเลยครับ
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนราวรา
เอออย่างน้ำเสียงของเอเนี่ยถ้าฟังอย่างเดียวเนี่ยจะนึกว่าเป็นเป็นภาพของเด็กผู้หญิง อายุสักยี่สิบใส่กระโปรงสีชมพู พอหันมาปั้งตัวก็เริ่มเลย อยากเป็นผู้ชายด้วย แอนนี่ก็ contrast อยู่แล้ว นึกว่าจะเป็น look แบบพี่ตูนบอดี้สแลมหรือคุณเสกโลโซ แต่กลายเป็นผู้หญิง ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ถ้าทั้งคู่นี่มาเจอกันเนี่ย มันต้องเป็นอะไรที่มันแน่นอน พอมาเป็นเพลงหนุ่มบาวสาวปาน มันคลิกเลยอะ เขาทั้งสองคนมีความเป็น entertainer ที่น่ารักอยู่แล้ว ก็เลยเป็นโชว์ที่หลาย ๆ คนพูดถึงว่าเออเป็นโชว์ที่แปลกใหม่และน่าสนใจจริงๆ
รักทรหด
เมื่อได้ฟังความรู้สึกพิเศษพิเศษจากโค้ชสุดหล่อแล้ว V Extra ก็ไม่พลาดครับ จัดภาพสนุกๆ ที่มีที่นี่ที่เดียวมาฝากคุณผู้ชมครับ งานนี้เรามีภาพแอนนี่บุกไปหาพี่เอ พี่สุดที่รักถึงโรงเรียนสอนร้องเพลง งานนี้ก็สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับตัวจิ๋วไม่น้อยเลยแหละครับ
เอาละค่ะ วันนี้พี่แอนนี่มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนเรานะครับ วันนี้พี่แอนนี่กับคุณเอจะร้องเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีแดนเซอร์ประกอบนะ ยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไทยหนูไม่รู้ ในทางบอกดอก ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันนี่คือเรารา
เห็นภาพสนุกสนานขนาดนี้ เราไปฟังกันไหมครับ ว่าคู่ battle หยุดโลก อย่างแอนนี่และพี่เอ เขาจะสนิทกันขนาดไหนครับ
อายเขามากเลยแต่สุดท้ายก็เออทุกคน happy โอเค ใส่ชุดหมีก็ได้
ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว เออ
แอนนี่เนี่ยแกกังวลเรื่องแบบว่า
อยู่เดี๋ยวนี้
พะวงเรื่องชุดเจ้าสาวของหล่อนมาก พี่เอหมุนซ้ายพี่เอดูดีไหมอะข้างนี้ล่ะ ทรงผมเป็นไงอะมันทุเรศไหมมันเชยไหมทุกอย่างตลอดเวลาแอนนี่ ซ้อมเพลงไหม
ก็ประทับใจที่โค้ชชมเราคุยกันไว้ว่าเราจะไม่ให้โชว์ออกมาเหมือนกับเรามาแข่งขันกัน เราจะทำโชว์ออกมาให้เหมือนการแสดง
วันที่เรา on air แม่ค้าบอกพี่พี่พี่สุดยอดเลยแต่พี่อ้วนไปหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่แอนเจอนี่เจออย่างหนึ่งคือทำไมสองคนนี้ไม่จับคู่กันแล้วไปเปิดคณะตลกกันเลย <laughs> อะไรอย่างนี้ แต่ก็ดีที่ทุกคนประทับใจอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะ
อีกหนึ่งโชว์ในรอบ battle ที่สร้างความตื้นตันและความประทับใจให้กับโค้ชสแตมรวมไปถึงผู้ชมทั้งหมดในวันนั้น ก็คงจะหนีไม่พ้น โชว์อันกลมกล่อมจากอาจารย์ออสคุณป๋อง และคุณโอ ซึ่งงานนี้สแตมเอ่ยปากกับ V extra เลยครับว่า เป็นคู่ที่ตัดสินยากที่สุดครับ
แต่ว่าเขาบอกผมตลอดว่าเขาชอบเสียงคนปรบมือ และเขาชอบ เล่นในที่คนเยอะๆถึงเขามองไม่เห็นก็ตาม แต่ว่าพลังที่ที่คนเห็นและชื่นชมเขาอ่ะ มันยิงไปที่เขาอ่ะแล้วเขาอาจจะไม่ไม่ค่อยได้รับมันในเวลาที่เล่นในโรงแรม มันก็เลย ระเบิดออกมา ก็ค่อนข้างประทับใจมาก
Forever you stay in my heart. Oh, you are the sunshine of my
ผมจะแพ้คนที่ คนที่สนุกกับงาน คุณโอมก่อนขึ้นเวทีเขาจะดูกลัวมาก แล้วก็พอขึ้นไปเพลงขึ้นปุ๊บเขาสนุกอะ ซึ่งมันสำคัญมากพอพอเขาสนุกปุ๊บคนดูก็สนุก ผมก็มีความสุข ก็ค่อนข้างประทับใจกับหัวใจของเขาที่เปิดกว้างออกมาณขณะที่บทเพลงบรรเลง ถ้าพูดตามตรงผมคิดว่าเป็นทีมที่ผมเป็นห่วงที่สุด แต่ปรากฏว่าเขาทำได้ดีที่สุด รู้สึกตื้นตันที่โหเขารักดนตรีแล้วก็สนุกกับมันขนาดนี้เราเห็นแล้วเราก็น้ำตาซึม
ขอบคุณมากๆนะครับ แน่นอนว่าผมเป็นคนที่เด็กที่สุด แล้วก็ ประสบการณ์น้อยที่สุด และผมจะถูกปรามาสมากว่า ผมไม่น่าจะมาทำหน้าที่นี้ คุณสามคนทำให้ผมรู้สึกว่า ผมเลือกคนไม่ผิดที่ที่ยืนตรงนี้ครับ กะว่าจะไม่ร้องไห้แล้วนะ
อัดแน่นกันสุดเลยนะครับกับ The Voice Marathon Presented by Coke ในวันนี้ครับ
และกลับมาพบกับพวกเรา V Extra กับเรื่องราว Exclusive สุดๆ ได้ทุกช่วงเช่นเดิมครับ
ต้องซ่า
ต้องกล้า
ต้องโค้ก
V extra presented by coke.
ต้องซ่าต้องกล้าต้องโค้ก